เหมือนวันสิ้นโลก สส.สิงโต เปิดภาพหาดใหญ่วิปโยค คนแย่งอาหาร พบศพริมถนน นายศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง หรือสิงโต สส.สงขลาเขต 9 พรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า นี่คือภาพหาดใหญ่ในวันนี้ อย่างกับวันสิ้นโลก คนแย่งอาหารกันริมถนน ศูนย์อพยพที่ไร้การจัดการ ศพคนตายลอยมา ต้องวางริมถนน เสียงคนที่ร้องโหยหวนทั้งคืน ภาพทั้งหมดนี้ผมเห็นกับตาตัวเองมาตลอด 3 วัน ความสูญเสียครั้งนี้ใหญ่เกินกว่าจะลืม คนไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็น นี่คือสิ่งที่พวกเราควรได้รับจริงๆหรอ ผมรับไม่ได้จริงๆครับ เช็คข้อมูลล่าสุดวันนี้ 27/11/68 เวลา 9:20 น. 1. หากวันนี้ไม่มีฝนตกลงมาสมทบ ระดับน้ำจะลดลงต่ำกว่าตลิ่งคลองร1เรื่อยๆ ใน 1-2 วันนี้น้ำจะแห้งหมด 2. ไฟฟ้า ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไฟฟ้ากำลังเข้าตรวจสอบว่าพื้นที่ไหนสามารถปล่อยกระแสไฟได้ บ้านไหนน้ำแห้งแล้ว 3. ประปา หากระดับน้ำไม่เพิ่ม ไม่เกิน 1-2 วัน จะใช้กันได้ทั้งเมือง เจ้าหน้าที่ต้องล้างเครื่องก่อนครับ ทุกอย่างกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ด้วยกันครับ